ถ้าคุณผู้ชมมาเดินศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาแล้ว นึกอยากจะทานส้มตำแซ่บๆ รสชาติหนักๆ ตรงมาที่ฟู้ดพาร์คชั้น สาม ค่ะ เมนูเด็ดของร้านอาทิเช่นตำป่า ส้มตำปลาร้าครบรสเผ็ดเค็ม หรือจะเป็นยอดนิยมอย่างส้มตำปูม้า ส้มตำไทยใส่ปูม้าสดๆ ตัวใหญ่เน้นๆ ในราคาเพียง แปดสิบบาท ยำรวมมิตรทะเล ด้วยวัตถุดิบนานาชนิด สดจากทะเล คลุกเคล้าด้วยเครื่องปรุงรสเด็ด ลาบหมูสูตรเด็ด ที่เด็ดอยู่ที่ข้าวคั่วที่หอมเข้มข้น ปรุงรสจนแซ่บหลาย ถ้าคุณผู้ชมอดใจไม่ไหวกันแล้ว เชิญที่ฟู้ดพาร์คชั้น สาม เลยค่ะ